ใจเสนอเบอร์รี่เมืองไทย นี่เลย คำถามมันคือ ลูกหม่อน คนอีสานนิยมเอายอดไปใส่ต้มยำทำแกงนะครับเพิ่มความนัวเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ต้มปลาต้มไก่ต้มอะไรก็ได้นะครับ ทำต้มยำ แล้วก็ลูกของเขา เปรี้ยว แล้วก็นี่เลยผลไม้วัยเด็กของผมเนาะ นี่ครับ หวาน แต่ต้องให้สุกนะถ้ายังติดสีแดงก็จะติดเปรี้ยว ลูกหม่อน ถ้าอยากเก็บลูกนะครับ ลูกเขาเนี่ยเอาไปทำไวน์อร่อยนะครับ รสชาติดี ทำไวน์อร่อย คล้ายๆกับลูกเม่าเนาะรสชาติก็แต่ว่าก็แตกต่างจากกลิ่นไปเล็กน้อยเนาะ ประมาณนี้ ถ้าอยากกินลูกเขาประจำประจำเนี่ย หลังจากเก็บไปชุดหนึ่งแล้วต้องตัดนะครับ บอเขาออก แทงยอดออกมาใหม่ก็จะมาพร้อมกับช่อดอกช่อลูกแบบนี้ หรือจะใช้การโน้มก็ได้นะครับโน้มลงมาแบบนี้ก็ได้ โอเคเท่านี้แหละ <laughs> เอามากินได้ดูเฉย หวานนะครับ บ๊ายบาย